อ้าว 7,500 7,500 27,000ครับผม โอเค ปล่อย ulti ไปเลย ปล่อยมันหมุนไป8วิอะครับ คิดดูครับ damage ผมจะเท่าไหร่8วิ จบครับ มา 7,500เหมือนเดิมครับ ล่อเข้าไปครับ จากนั้นก็ 27,000ครับ <laughs> แล้วก็ปล่อย ulti ครับ ไม่ต้องทำอะไรครับ ดอกละ 2,000 2,000 2,000 แล้วก็ปล่อยให้มันตายไปเองครับผม โอเค เรามาดูตัวนี้กัน ว่าจะโดนคลิเราไปเท่าไหร่ โอ้โห เท่าไหร่ครับ 27,000นะครับตัวนี้ เรียบร้อยครับ เห็นไหมครับ ulti ของ Venti เนี่ยมันจะมาตลอดเลย8วิ ดอกละ 2,000 8วิ <laughs> ปิดท้ายด้วยจุ้ม 17,000 โอเค ปล่อยมา เดี๋ยวดู damage ของ Venti การใช้ skill ของนี่ครับ 27,000นะครับ นี่ครับ 27,000เพราะว่ามัน buff เวลาเราสับเปลี่ยนตัวละครอ่ะมัน buff ทุกๆ10วิมันก็จะ buff นะครับ เห็นไหมครับอ๋อตัวนี้ยัง อันนี้ก็ 17,000นะครับยิงธรรมดานะครับ 17,000 skill ธรรมดา แต่ถ้าชาร์จเมื่อกี้มันก็จะแรงหน่อย เดี๋ยวดูอีกรอบนึงนะครับ ผมจะชาร์จดูอีกรอบนึงอุ้ย เปลี่ยนนะอันนี้ชาร์จละ 27,000อีกทีครับผม เรียบร้อยครับ จบ แล้วก็เราเอาน้องคลีครับ ปาด <laughs> อ่าฮะ น้องคีฟาด อ่าฮะ น้องคลีฟาดทันเปล่า <laughs> โอเค เรียบร้อยครับผม นี่นะครับ Venti สายคลีนะครับ อาวุธนะครับ เป็นสกายวาร์ดนะครับ 80 เต็มนะครับ Artifact เป็นตามนี้ครับ ลม 2 อันนะครับ แล้วก็ Gladiator 2 อันนะครับ ที่ใส่เซตนี้เพราะว่า ลมอ่ะ หาไม่ได้ <laughs> ยังหาไม่ได้ เลยใส่เซตนี้ไปก่อนนะครับ ถ้วยก็เป็นโบนัสความเสียหายลมนะครับ อัพเต็มแล้วนะครับ 46% เนาะ โอเค นี่ครับ บวกตามนี้ อัตราคี 50% นะครับ ความแรงคีเนี่ย ผมกำลังหา artifact ที่มีความแรงคีประมาณ 40% ก็จะบวกไปอีก เยอะนะ อันนี้โบนัสความเสียหายลมนะครับ ผมกินยาลมเข้าไปนะครับ เพิ่มไปอีก 20% นะครับ ปกติ 60 นะ เดี๋ยวไว้รอบหน้าเดี๋ยวผมจะเอา สายที่มันได้ Artifact ครบมาแล้วมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับผม โอเค ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ติดตามไว้ครับ เดี๋ยวผมจะเอา Venti มาให้ชมอีกเรื่อยๆครับผม <laughs> Venti นี่ DPS ผมเลย